กับผมนักเรียนนายสิบตำรวจจรัญ เกษรา สังกัดหมวด1หมู่2กองร้อยที่3กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง นี้จะมา present งานในหัวข้อตำรวจ หน้าเสาธงพูดเรื่อง การสวมหมวกกันน็อกครับ ปัจจุบันนี้อุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ ก็เกิดขึ้น ถือว่าเยอะที่สุดในโลก การที่ตำรวจ ไปให้คำแนะนำ แก่นักเรียนแก่เด็กเยาวชน น้องๆมัธยมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นการสร้างสานสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับประชาชนที่ดี ตามโครงการชุมชน ตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะครับ ซึ่ง อุบัติเหตุ จากรถจักรยานยนต์มากที่สุด 70% ก็คือมาจาก การไม่สวมหมวกกันน็อก ซึ่งจากสถิติแล้ว เราจะมาพูดถึงว่าหมวกกันน็อกสำคัญยังไงนะครับ หมวกกันน็อกถือเป็นอุปกรณ์ลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางการจราจรที่สำคัญมากที่สุด แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่สิ่งนี้กลับกลายเป็นสิ่ง ที่ผู้ขับขี่ รถจักรยานยนต์ละเลยมากที่สุดเช่นกัน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆคนยังไม่ทราบว่าประเทศไทยเกิดอุบัติเหตุมากมายขนาดไหน มากจนทำให้ปี 2560 ประเทศไทยขึ้นอันดับหนึ่งประเทศที่มีอัตราผู้เสียชีวิตบนท้องถนนมากที่สุดและ 70% ของอุบัติเหตุทั้งหมดคือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้เราจึงขอรวบรวมเหตุผลต่างๆที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าหมวกกันน็อกนั้นสำคัญขนาดไหนกับผู้ที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์และจะช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างไร โดยเราหวังว่าทุกคนจะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสวมหมวก กันน็อก ขณะขับขี่มากขึ้นนะครับ การบาดเจ็บที่ศีรษะเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตและพิการ จากสถิติการเสีย ชีวิตจากการใช้ยานพาหนะ2ล้อมีสาเหตุหลักมาจากบาดเจ็บที่ศีรษะสูงถึง 88% โดยประมาณนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากเลยทีเดียวและในประเทศไทยก็มีความนิยมของการใช้มอเตอร์ไซค์มากขึ้นเรื่อยๆนั่นแปลว่าอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ของชาวมอเตอร์ไซค์ก็มีแนวโน้มจะสูงขึ้น ในอนาคตซึ่งแน่นอนว่าหนทางที่จะทำให้สถิติเหล่านี้ลดลง ง่ายๆเพียงแค่สวมหมวกกันน็อก บาดเจ็บที่ศีรษะ อาจจะเกิดจาก หากไม่สวม การบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นกับศีรษะหากไม่สวมหมวกกันน็อกก่อนอื่นเรามาดูเลยว่าการบาดเจ็บของศีรษะ จากอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมถึงให้เกิด อาการกะโหลกร้าวสมองช้ำหรือสมองบวม แล้วสวมหมวกกันน็อกอย่างไร สวมหมวกกันน็อกมีทั้งหมด 5 ส่วน ซึ่งในแต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่ในการปกป้องศีรษะของเราแตกต่างกันไป ส่วนที่ 1 เปลือกหมวกกันน็อก เปลือกหมวกกันน็อก จะทำหน้าที่รับแรงกระแทก แล้วกระจายไปรอบๆ เพื่อดูดซับแรงก่อนถึงศีรษะ ส่วนที่ 2 โฟมกันกระแทก ส่วนมากทำมาจากวัสดุโพลิสเทอรีน นิยมเรียกว่า เซติมูโฟม จะเป็นชั้นที่หนาที่สุดเพื่อดูดซับแรงกระแทกไว้ โดยหมวกกันน็อกบางยี่ห้อ อย่าง S2C จะมีการดีไซน์โฟมกันกระแทกแบบ Double Density ที่จะทำให้รองรับแรงกระแทกได้มากยิ่งขึ้น ส่วนที่ 3 ฟองน้ำ หน้าที่ของมันคือทำให้สบายได้สบายขึ้น ทำให้หมวกกระชับกับศีรษะ ทำให้หมวกไม่หมุนหรือขยับระหว่างขับขี่ล้ม ส่วนที่ 4 หน้ากาก มีหน้าที่กันลมและเศษหินและวัสดุ ส่วนที่ 5 รัดคาง นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด แต่บางคนมักไม่ให้ความสำคัญ หลายคนสวมใส่หมวกกันน็อกโดยไม่ติดสายรัดคาง ซึ่งอาจส่งผลให้หมวกกันน็อกกระแทกกระเด็นหลุดออกจากศีรษะ เราเกิดจากการกระแทก ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ควรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ครับและการที่ตำรวจ ไปให้ คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องหมวกกันน็อกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้ว เวลาที่ เกิดอุบัติเหตุแล้ว หากไม่ใส่หมวกกันน็อก ก็ อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ขอบคุณครับ